สวัสดีครับ วันนี้ 1 สิงหาคม 2567 เป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียน รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง เรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ คุณจะต้องทำการอัปเดตแอปทางรัฐให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน สำหรับผู้ใช้ ไอโฟน เนี่ยเริ่มจากให้คุณแตะค้างที่ไอคอน App Store จนเห็น pop-up เมนูขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้คุณแตะที่รายการอัปเดตครับ ตรงเนี้ยก็ให้คุณเลือกอัปเดตทั้งหมด หรือถ้าคุณรีบเนี่ยเน็ตช้า จะอัปเดตแค่แอปทางรัฐก่อนก็ได้ครับ สำหรับผู้ใช้ Android นะครับ แตะที่ไอคอนแอป Play Store จากนั้นก็ให้คุณดูที่มุมขวาบนของจอ แล้วก็แตะที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ของคุณ มันก็จะมี pop-up เมนูโปรไฟล์ของเราเนี่ยขึ้นมา ให้คุณแตะที่จัดการแอปและอุปกรณ์ครับ ที่หน้าจัดการแอปและอุปกรณ์เนี่ย คุณสามารถเลือกแตะที่อัปเดตทั้งหมด หรือถ้าคุณเน็ตช้าหรือรีบเนี่ย ก็สามารถแตะที่ดูรายละเอียดเพื่อเข้าไปอัปเดตเฉพาะแอปทางรัฐก่อนก็ได้ครับ เมื่ออัปเดตแอปเสร็จแล้วนะ ก็มาเริ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์กันเลย เริ่มจากให้คุณแตะที่ไอคอนแอปทางรัฐเพื่อเปิดแอปขึ้นมา เมื่อเข้าแอปมาแล้วนะครับ ก็ให้ดูตรงมุมขวาบนของจอก่อนเลยว่าได้ลงชื่อเข้าใช้งานแล้วหรือยัง โดยถ้าคุณลงชื่อเข้าใช้งานแล้วเนี่ย มันจะแสดงเป็นชื่อของคุณ ถ้าหากยังมันจะขึ้นเป็นคำว่าเข้าสู่ระบบ ถ้ายังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้งาน ก็ให้คุณแตะที่เข้าสู่ระบบครับ ตรงบรรทัดแรกอันนี้ให้คุณใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักของคุณลงไป เสร็จแล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านของเรา ถ้าคุณลืมรหัสเนี่ย ก็สามารถแตะที่ลืมรหัสผ่าน แล้วทำตามขั้นตอนการรีเซ็ตรหัสผ่านได้เลย ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าทำยังไง สามารถดูที่คลิปในหน้าช่องชาวินได้เลยนะครับ มีสอนวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านแอปทางรัฐไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับก็จะมี pop-up เนี่ยแจ้งเรื่องการตั้งรหัสตัวเลข 6 หลักสำหรับปลดล็อกแอปเข้ามาสำหรับคนที่ล็อกอินเข้าระบบนะ แล้วก็ให้คุณใส่เลข 6 หลักลงไป เสร็จแล้วใส่ซ้ำอีกครั้งครับ ให้มันตรงกันกับรอบแรกนะ ที่หน้าถัดไปนะครับจะเป็นการเปิดใช้สแกนใบหน้า ก็ให้คุณแตะที่ใช้งานได้เลยครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้คุณแตะที่ปุ่มสีเขียว ที่ชื่อว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการ พอขึ้นหน้าแอปแบบนี้ก็ให้คุณแตะที่ดำเนินการต่อครับ คุณก็จะพบกับหน้ารายละเอียดการสมัครตรงเนี้ยให้คุณอ่านทำความเข้าใจให้เรียบร้อยก่อน โดยแตะเลื่อนอ่านหน้าจอลงมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ให้คุณแตะที่ถัดไปครับ ที่หน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อกำหนดความเป็นส่วนตัว ให้คุณอ่านทำความเข้าใจให้เรียบร้อยก่อน โดยการเลื่อนหน้าจอลงมาเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆอ่านทำความเข้าใจ เสร็จแล้วก็ให้คุณแตะที่กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะครับที่เป็นคำว่าฉันยอมรับ แล้วจึงแตะที่ถัดไปครับ คุณก็จะพบกับหน้าตรวจสอบข้อมูล บรรทัดบนให้คุณใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักลงไปครับ ที่บรรทัดที่ 2 ก็จะมีทั้งหมด 3 ช่อง ให้คุณใส่เลขหลังบัตรประชาชนลงไปนะ ในช่องแรกเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษ 2 ตัว ตัวที่ 3 จะเป็นตัวเลขนะครับ เผื่อบางคนจะสับสนระหว่างตัว O กับเลข 0 นะ หลังจากที่คุณใส่ข้อมูลครบแล้วเนี่ย ชาวินจะขอแนะนำให้คุณทำการตรวจสอบความถูกต้องให้ละเอียดก่อน เพื่อปกป้องการโดนตัดสิทธิ์ หรือไม่ได้รับสิทธิ์ภายหลัง ถ้าคุณมั่นใจว่าข้อมูลที่คุณกรอกลงไปเนี่ยถูกต้องแล้ว ก็ให้แตะที่ตรวจสอบข้อมูลได้เลยครับ ที่หน้าถัดมาเนี่ยระบบจะย้ำให้คุณตรวจสอบข้อมูลที่คุณกรอกไปเมื่อกี้เนี่ยให้ถูกต้อง เนื่องจากว่าข้อมูลจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าถูกต้องก็ให้แตะที่ยืนยันการดำเนินการต่อ หากไม่มั่นใจให้แตะที่กลับไปแก้ไขข้อมูล เพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องครับ เมื่อยืนยันข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้ากรอกข้อมูล บรรทัดแรกให้คุณใส่คำนำหน้านาย นาง นางสาว แล้วก็ตามด้วยชื่อจริงตามบัตรประชาชนครับ บรรทัดที่ 2 ก็ให้คุณใส่นามสกุลตามบัตรประชาชน บรรทัดที่ 3 ครับก็ให้ใส่วันที่เดือนเกิดแล้วก็ปีเกิดตามบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่มีข้อมูลวันที่หรือเดือนเกิดเนี่ยสามารถใส่เป็นเครื่องหมายลบได้นะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วครับ ชาวินก็จะแนะนำให้คุณตรวจสอบตัวสะกดทั้งหมดอีกครั้งว่าถูกต้องตรงตามบัตรประชาชน แล้วก็ให้คุณดูที่ด้านล่างของจอครับ แตะที่ดำเนินการต่อ จากนั้นระบบก็จะพาคุณมาที่หน้าสแกนใบหน้าครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วอดใจอีกนิดเดียว โดยก็จะมีข้อแนะนำดังนี้ครับ ให้คุณถอดหมวก แว่นกันแดดออก หรือสิ่งที่ปิดบังใบหน้าคุณออกทั้งหมด เช่นหน้ากากอนามัยหรืออะไรก็แล้วแต่ และต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอต่อการมองเห็นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ให้คุณแตะที่เริ่มยืนยันตัวตนได้เลย สำหรับผู้ที่ใช้ ไอโฟน เนี่ยระบบจะมีการขอสิทธิ์เข้าถึงกล้องด้วยนะ ก็ให้คุณแตะที่อนุญาตได้เลยครับ จากนั้นก็ให้ขยับมือถือเนี่ยให้ใบหน้าของคุณอยู่ในกรอบวงกลม แล้วเหลือกตาอ่านข้อมูลทั้งบนนิดนึงว่ามันให้เราทำอะไร เช่นในตัวอย่างเนี้ยจะบอกให้เราพยักหน้าช้าๆ ก็ให้เราทำตามได้เลย ถ้าเราทำตามถูกต้องนะครับ มันก็จะเป็นการจบการลงทะเบียนรับสิทธิ์ ระบบก็จะพาเรามาที่หน้านี้ ที่หน้านี้นะครับ คุณสามารถแตะที่เครื่องหมายกากบาทที่อยู่มุมบนขวามือของจอเพื่อปิดไปได้เลยครับ ระบบก็จะพาเรากลับมาที่หน้าแรก ที่หน้าแรกนี้นะครับ คุณสามารถที่จะแตะปุ่มสีเขียวที่ชื่อตรวจสอบสถานะ เมื่อแตะแล้วหน้าจอก็จะโหลดระบบสักพักหนึ่ง คุณก็จะเจอกับหน้าจอเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นการแบบแสดงขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์นะ โดยถ้าคุณอ่านดีๆเนี่ยก็จะพบว่า ให้เรากลับมาตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งในวันที่ 22 กันยายนนี้ เมื่อถึงวันที่ 22 เราให้กลับมาเช็คสิทธิ์อีกรอบนึงครับผม ยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์ กดติดตามช่องชาวินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ